สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาถ่ายอันดอกคูนสีขาวให้เบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนมาอยู่ในฮ่มดอกคูนเด้เนี่ย นี่ป้าเดือนสิถ่ายให้เบิ่ง เห็นหุงคักบ่น้อเนาะ มันเริ่มเป็นดอกแล้ว ดอกหลายหลาย ข้างบนก็ดอกหลายพุ่น มันแดดเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเห็นปานใด อันนี้นี่อีกพวงหนึ่ง มันอยู่ใกล้วงเวียน เทิงเสียงรถเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนมาถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งต้นมันคือกันกับดอกคูนบ้านเฮานั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเอามาจากประเทศนอก นี่ดอกคูน เดือนถ่ายให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ นี่ดอกมัน นี่ดอกคูน ดอกคูนขาว มันอยู่ติดกับวงเวียน เบิ่งป้าเดือนสิถ่ายอันดอกคูนเหลืองอีกฝั่งหนึ่ง เพิ่นเอามาปลูกไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้สีขาวเนาะ อีก เบิ่งใบมันก็คือกันกับดอกคูนบ้านเฮานี่ล่ะ อันนั้นดอกคูนสีเหลืองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นดอกคูนสีเหลือง อยู่ฝั่งทางพุ้นดอกคูนสีเหลือง ดอกคูนสีเหลืองอยู่ฝั่งทางพุ้นสองต้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้สีขาว นี่สีขาว ให้เบิ่งชัดๆ นี่ต้นมัน ดอก นี่ต้นมันเพิ่นปลูกไว้เลาะเฮือนเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ สิได้เห็นชัดๆว่าดอกคูนสีขาวนี่ต้นมันใบมันก็คือกันกับดอกคูนบ้านเฮานี่ล่ะ อันพุ้นสีเหลือง เดือนสิย่างออกไปให้เบิ่ง สีเหลือง อันนี้ดอกคูนสีเหลือง อยู่คนละฝั่งทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ออกไปทางพี้ก็ไปซอยทางโรงเรียนสามเสน อนุบาลสามเสน นี่ป้าเดือนสิซูมให้เบิ่งดอกคูณ ป้าเดือน ตอนนี้ป้าเดือนย่างมาพี้แล้ว ดอกคูณสีขาว คูณสีขาว มันมีสองต้นติดอยู่ข้างฮั้ว อันนี้ออกไปทางพี้ก็ไปถนนใหญ่ ต้นดอกไม้ เสาธงกลางหมู่บ้าน มีป้ายหมู่บ้านพิบูลวัฒนา เป็นต้นดอกคูณอยู่ฝั่งพุ้นเนาะค่ะเนาะ เสาธง ออกไปทางพุ้นเป็นถนนใหญ่เด้อค่ะเด้อ มีป้อมตำรวจออกไปทางพุ้น อันนี้บ้านคฤหาสน์ นี่ฝั่งพุ้นก็เป็นดอกคูณ มันฝั่งพี้เป็นดอกคูณสีเหลือง ฝั่งพี้เป็นดอกคูณสีขาว เป็นขาวๆ เนาะค่ะเนาะ เดือนสิข้ามทางแล้วมัน ข้ามทางแล้ว เบิ่งนกหลายหลาย นี่นกเขาน้อยๆ อันนี้ซอยอีกซอยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิจบคลิปอยู่ต้นดอกไม้ ให้เบิ่งต้นดอกไม้งามๆ ถ่ายต้นดอกไม้ให้เบิ่ง ต้นเฟื่องฟ้า ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนสิเข้าบ้านก่อนบัดนี้ จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เบิ่งดอกไม้งามๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ